สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงเอกพามาเบิ่งขนมเด็กๆนะครับ ซึ่งการออกแบบ โอ้โห ดึงดูดเด็กน้อยดีครับ เด็กน้อยหลายๆคนชอบนะครับ เบิ่งแต่ละครับ ขนมแบบนี้ นี่ครับ การออกแบบ ราคาไม่แพงนะครับ ชิ้นละห้าบาท เด็กน้อยมักแฮงครับแบบนี้ เบิ่งครับ โอ้ยอมรับยุคสมัยนี้การออกแบบขนมนี่สุดยอดอีหลีครับ ออกแบบได้สวยงามและก็ดึงดูดใจเด็กๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็โอ้โห สีบยัวยวนใจเด็กน้อยจังเลยครับ ออกแบบได้สุดยอดแฮง ออกแบบได้สวยมาก เนี่ย อันนี้กัมมี่ไส้กรอกนี่ ออกแบบเป็นรูปไส้กรอกครับ <coughs> ถือว่าสุดยอดมาก อันนี้ยิ่งดังครับ ออกแบบเป็นรูปไข่ดาว ต้องยอมรับว่าขนมนะครับ ของอยากของกินของเด็กน้อยนะครับ ออกแบบสวยงามจริงๆนะครับ ตามยุคตามสมัย ดึงดูดใจเด็กน้อย ยุคสมัยลุงเอกนี่บ่มีหรอกครับ ยุคเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ สามสิบ ปีที่แล้วก็ลุงเอกก็ห้าขวบหกขวบนะครับ เต็มที่กับน้ำแข็งใสกับไอติมแค่นั้นนะครับ ขนมประเภทนี้แบบนี้สวยๆอย่างนี้ไม่มีขายหรอกครับ ต้องยอมรับว่าเด็กน้อยสมัยนี้ครับ ของกินของใส่นี่หรูหราอีหลีครับ ทันสมัยทันสมัย โทรศัพท์นี่อยากเบิ่งการ์ตูนยามใดก็ได้ครับ อยากเบิ่งการ์ตูนยามใดก็คลิกเข้าไปใน YouTube ครับ ช่องทางการสื่อสารมากมาย แต่ก่อนเด็กน้อยนี่ถ้าจะดูทีวีนะครับ การ์ตูนเนี่ยตื่นเช้ามามีช่องเดียวครับ คือช่องเก้านะครับ เป็นแรงกระตุ้นให้เด็กน้อยต้องตื่นแต่เช้านะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อมาดูการ์ตูนครับซุมื้อนี้เด็กน้อยตื่นยามใดก็ได้ เพราะว่าการ์ตูนมีให้ดูทุกวันทุกเวลาอยากเปิดยามใดก็ได้ครับสำหรับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ่มีอย่างไรครับ อยากแนะนำขนมเด็กน้อยซื่อๆที่แนะนำไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้มันโอ้โหของกินของอยากมันสุดยอดอีหลีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้น้องๆหนูๆเนี่ยมีของกินแปลกๆหลายนะครับ ของกินแปลกๆเยอะออกแบบสีสันสวยงามเห็นบ่ครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง